สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ช่างมวลอยู่ชลบุรี มาติดตั้งหัวเจาะ 600 เข้ากับแมคโคร SK 60 รุ่น 10 มื้อนี้ มากับน้องชายคนขายเช่นเคย กำลังติดตั้ง Kobe SK 60 รุ่น 10 มื้อนี้ อยู่จังหวัดชลบุรี ดูทรงตีไม่เข้าแล้ว โอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เปิดวาล์วลองเทส นี่เป็น SK 60 รุ่น 10 นะ โกเบ อยู่อู่ช่างชลบุรี โอเค แล้วไปลองเทสเบิ่ง เบิ่งใหม่ๆ นะ แต่ว่ารถเก่าพ่นสีใหม่ สภาพภายใน แสดงว่าผ่านการจมโคลนมา โอเค ลองเลย สุดยอด โอเค ถือว่าจบภารกิจ